ค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะพวกเรานะคะ อ่า ต้องขออภัยด้วยค่ะนะคะ เมื่อกี้มีการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะ <laughs> เออ ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรนะ อ่า อาจารย์แอดมาใหม่แล้วค่ะ มาใหม่แล้ว นะคะ โอเค มาใหม่แล้วจ้ะ นะคะ อ่ะ <laughs> นะคะ โอเค นะ แต่ว่าอย่างนี้ค่ะ อย่างที่อาจารย์บอกคุณนะคะว่าหลายๆคนค่ะ ก็ทักเข้ามาหาอาจารย์แอดนะคะ แล้วก็มาบอกกับอาจารย์ว่าวันนี้เนี่ยเรานะคะ ถ้าสมมติว่าเราเพิ่มสินค้าใหม่เนี่ย หลายคนก็กังวลว่าแล้วสินค้าของเราเนี่ย มันจะขายดีเหมือนเดิมไหม มันจะไปรอดไหม มันจะไปต่อหรือเปล่า ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ ขอบคุณมาก เพราะอาจารย์แอดตั้งกล้องหลังไว้นะ พวกเราให้อภัยอาจารย์แอดด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมองไม่เห็นนะคะว่าเอ่อเกิดสัญญาณความผิดพลาดยังไง แต่ก็ดูอีกเครื่องนึง บางทีอีกเครื่องนึงดีเลย์นะ แต่เอาเข้าเรื่องของพวกเราก่อนเลยว่า วันนี้ค่ะหลายคนนะคะ เราเนี่ย ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่า ในการให้บริการของเรานะคะ มันเป็นบริการแบบเดิมๆ เพิ่มเติมวันนี้อาจารย์แอดบอกกับนักเรียนเสมอนะคะว่าวันนี้เราสามารถขายบริการบวชสินค้าใหม่ของเราที่เป็น signature ของเราได้ด้วยนะ เพราะว่าอะไรเกิดขึ้น วันนี้ค่ะ มีนะคะ ช่างทำผม อันนี้ต้องพูดตรงๆนะ อาจารย์แอดรู้นะคะว่าวันนี้มีช่างทำผมบางคนที่สามารถติดต่อลูกค้ารายเก่าไปได้ หรือว่าช่างหลายคนเนี่ยนะคะ ก็อยากไปให้บริการลูกค้านะคะ บางทีนะคะ เอาตัวเราไปรับให้บริการลูกค้าถึงที่บ้านเลย ดังนั้นเพิ่มเติมคือวันนี้ค่ะหลายคนบอกว่าเราจะสินค้าใหม่ยังไงคะอาจารย์แอด อาจารย์แอดต้องบอกคุณนี้นะว่าถ้าวันนี้ค่ะ ลูกค้าเขาออกจากนอกบ้านไม่ได้ สิ่งหนึ่งเลยที่เขา กังวลใจนะคะ ทุกคนนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับความงามคืออะไรรู้ไหมคะ ก็คือวันนี้หน้าผมเล็บนะคะ รวมถึงบางคนมีจุดบกพร่องที่ไม่อยากให้ใครเห็น แต่สิ่งหนึ่งที่คุณสามารถเอาสินค้าที่เป็น signature ที่คุณเห็นว่าเป็นไอเดียตอนนี้สามารถทำให้ลูกค้าได้เลยนะ บางคนค่ะสามารถทำเป็นเจลเอ่อเป็นอโรมาเป็นกลิ่นที่บำบัดลูกค้าได้เลย ถ้าวันนี้ค่ะเรารู้ว่าการบริการนะคะของเราเนี่ยมันมีเสน่ห์มากๆเลยนะ วันนี้หลายคนต้องอาจารย์ต้องบอกนะว่าคุณทำได้ดีมากๆเลยในเกี่ยวกับการบริการนะคะ แต่สิ่งสำคัญคือวันนี้ถ้าลูกค้าเก่าเราอ่ะเขารู้ว่า เหมือนที่อาจารย์บอกเนี่ยเป็นไงคะว่าเราเพิ่มความสามารถใหม่ เราไม่ได้หยุดนะเหมือนกับของเพจอาจารย์แอ๊ดใครเดินเข้ามาก็จะรู้ว่าอาจารย์แอ๊ดยังคงสอนนวดหน้าอยู่นะคะยังมีสอนนวดหน้าทั้งนวดหน้าตัวเองนะแล้วก็นวดหน้าสร้างอาชีพแต่สอนแบบเป็นออนไลน์นะคะและในเดือนนี้และต่อไปก็จะมีแตกลายอีกเยอะมากเพราะว่าวันนี้เจอคำถามเยอะมากเลยรู้เลยว่าวันนี้หลายคนค่ะทั้งเป็นผู้ประกอบการผู้ให้บริการนะคะ แค่มีความรู้เรื่ององค์ประกอบนวดหน้าอย่างเดียวไม่พอแล้วนะคะเราต้องมีองค์ประกอบที่วันนี้เราต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราปรับตัวได้หรือเปล่าคนที่ปรับตัวได้เท่านั้นค่ะคนนั้นถึงจะอยู่รอดนะจ๊ะโอเคอ่ะข้ออีกข้อหนึ่งเลยคือบริการเดิมคือเพิ่มเติมนะคะ บริการเดิมเพิ่มเติมคือบริการใหม่ไม่งงนะ ยกตัวอย่างนะคะวันนี้นะคะนักเรียนของอาจารย์แอ๊ดหลายคนนะถามอาจารย์ว่าอาจารย์แอ๊ดมีคอร์สนวดหน้าผลักสิวอุดตันมีคอร์สนวดหน้าปรับรูปหน้าเรียวแล้วเราจะเราจะทำอะไรดีอ่ะเพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้รับ สิ่งที่เป็นประสบการณ์ใหม่ อาจารย์แอ๊ดบอกกับคุณได้เลยนะคะว่าตอนนี้นะ ผู้หญิงหลายคนนะคะที่มีปัญหาเรื่องผังผืด ต้องพูดอย่างนี้นะคะเป็นเฉพาะกลุ่มและกลุ่มนี้ใหญ่มากๆเลย ผังผืดเกี่ยวกับการศัลยกรรม ศัลยกรรมคุณไปดูเลยว่าถ้าเป็นศัลยกรรมหน้าคุณก็สามารถต้องไปเรียนเพิ่มคุณเรียนได้นะคะคุณเรียนเพิ่มได้นะบริการใหม่ของคุณก็คือเพิ่มเติมได้ดังนั้นวันนี้อย่างอาจารย์แอ๊ดสอนนะคะก็จริงๆก็ ถ้าไม่เจอโควิดนี่เปิดสอนแล้วนะคะเกี่ยวกับการสอนนวดทรวงอกนะคะคนที่ ทำหน้าอกมานะคะรวมถึงคนที่วันนี้ค่ะ เป็นมารดาหลังคลอดบุตรนะคะต่อมน้ำนมท่อน้ำนมนะคะตันนะคะมันไม่สามารถเอาน้ำนมออกมาได้มีอาการเจ็บปวดมากดังนั้นวันนี้ค่ะกลุ่มลูกค้าของเราเอาพูดกันแบบภาษา ช่างกันแบบง่ายๆเลยเนาะตั้งแต่หน้าอกขึ้นไปยันศีรษะค่ะเราสามารถสร้างรายได้ได้แบบง่ายมากแต่อย่างที่บอกค่ะนี่คือเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งนะคะของการปรับในเกี่ยวกับเพิ่มรายได้ที่เราคาดไม่ถึงเลยวันนี้หลายคนบอกว่าอาจารย์แอ๊ดและถ้าวันนี้เราจะไปทำ Delivery ลูกค้าจะยอมรับเราไหมจะยังไงไหมอย่างที่อาจารย์แอ๊ดบอกคุณค่ะหนึ่งลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มคะ บริการใหม่เรามีหรือยัง เรามีบริการใหม่หรือยัง ต่อให้วันนี้สินค้าที่เราไปนวดให้กับลูกค้ามันคือสินค้าเซตเดิม แต่บริการเพิ่มเติมคือบริการใหม่ วันนี้หลายคนค่ะ เอ่อรู้ไหมคะว่าบริการลูกค้าอาจารย์แอดให้เทคนิคนะคะ คุณเอาน้ำมันที่แก้อาการลูกค้าไปนวดมือให้ลูกค้าแล้วมีกลิ่นที่มันเป็นธาตุเจ้าเรือนของเขามันทำให้เขารู้สึกสบายมากๆเลย ดังนั้น อันนี้คือกลุ่มลูกค้าเดิมของเราเลยนะ สินค้าก็เดิมนะเพิ่มเติมคือบริการใหม่ นะคะนี่คือเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งของอีกเก้าสิบเก้าข้อเสี้ยวเศษหนึ่งคือของอีกร้อยกว่าข้อที่วันนี้นะคะเราสามารถคิดได้เลยว่าธุรกิจของเรางานให้บริการของเรานะคะงานที่วันนี้เราไปช่วยแก้ไขปัญหาคนได้เนี่ยมันจะแตกลายไปทางไหนบ้างถ้าวันนี้แต่ละคนเข้าใจนะ อาจารย์จะบอกคุณได้เลยว่ามันไม่มีทางตันเลยนะมันมีแต่ทางรุ่งตลอดเลยเพราะว่าวันนี้ยิ่งตอนนี้นะคะเหมือนล้างไพ่ใหม่ล้างบางใหม่วันนี้ไม่เกี่ยวละว่าเรามีประสบต้นทุนเหมือนที่อาจารย์แอดเคยทำให้คุณดู วันก่อนใช่ไหมคะที่อาจารย์แอดทำ ทำให้คุณดูว่าวันนี้ ถ้าสมมุติว่าเรานะคะอยากอ่านะคะนี่เลยนะ โอเค อันนี้นี่เลยค่ะ ถ้าวันนี้ เราเนี่ย มันฟุ้งมากเลยมันไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไงบ้างเราไม่รู้เลยว่าเราเนี่ย จะเอาจากสิ่งที่วันนี้เรามีต้นทุนมีประสบการณ์แบบนี้มาและจะทำอะไรต่อบ้างวันนี้นี่เหมือนเรามาสอนคอร์สออนไลน์เลยนะความรู้ที่พวกเราได้วันนี้มันเหมือนเป็นคอร์สอีกคอร์สหนึ่งได้เลยนะแต่วันนี้อาจารย์แอดมาสอนหน้า เพจแล้วก็ให้ทุกคนแบบฟรีๆเลยถ้าวันนี้นะคะใครได้เอาไปใช้คุณอาจารย์บอกได้เลยนะความรู้แบบนี้มันคือพรีเมียม และมันจะมันมีลึกกว่านี้อีกเยอะมากมันเป็นคนที่เขาคิดไม่ถึงและเขาไม่รู้จะลง detail ยังไงขนาดเมื่อวานอาจารย์แอดเอ่อได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะเกี่ยวกับนักธุรกิจนะคะที่จะเอาธุรกิจออกไปส่งออกนะคะ ก็ต้องดีลกับกระทรวงพาณิชย์กรมการส่งออกกระทรวงการต่างประเทศหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีเอกสารนะคะแต่สิ่งสำคัญคือหนึ่งเลย คือคนเราอะค่ะ เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องทำในช่องทางไหน เพื่อให้มันแตกลายธุรกิจออกไป รวมถึงวันนี้ค่ะอาจารย์บอกเอา list มาเลยในสิ่งที่คุณมีนะคะเหมือนกับวันนี้เรามีประสบการณ์อะไรเรามีความรู้อะไรเรามีทักษะอะไรเรามีคนที่เรารู้จักใครบ้างรวมถึงวันนี้เรามีไอเดียอะไรวันนี้เห็นไหมคะอาจารย์แอดก็มาสอนว่าไอเดียอะไรไอเดียที่อาจารย์แอดวันนี้มาสอนเป็นแค่เพียงเสี้ยวเล็กๆในอีกเป็นเก้าสิบกว่าข้ออีกถึงร้อยกว่าข้อ ดังนั้นวันนี้ให้คุณรู้ไว้เลยว่าถ้าคนที่เขามีไอเดียและทำงานอย่างมีการวางแผนวางระบบไว้เรียบร้อยแล้วต่อให้วันนี้มันจะเกิดอะไรเกิดขึ้น วันนี้ประสบการณ์ทักษะเรามี แต่วันนี้เราจะสามารถปรับตัวยังไงเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์แบบนี้ เราไม่ต้องรอให้หลังโควิดหรอกนะคะเพราะบางทีมันอาจจะไม่ทันก็ได้นะถ้าวันนี้คุณเริ่มก่อนเร็วก่อนมีความรู้ก่อนเอาไอเดียทำก่อนคุณสามารถที่จะได้หน้าน้ำลูกค้าทางลูกค้าใหม่รวมถึงสามารถคีป หัวใจหรือว่าความสัมพันธ์ลูกค้าเก่าเพิ่มเติมขึ้นมาได้ วันนี้อาจารย์บอกคุณได้เลยนะคะว่า ความสำเร็จของการที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับความงามอะค่ะ มันไม่มีอะไรตายตัวนะพวกเรา มันไม่มีอะไรตายตัวถ้าใครมาบอกว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าวันนี้เรามีทั้งความเสี่ยงถ้าวันนี้คนเคยเรียนการตลาดมาใช่ไหมคะอาจารย์แอดจบทางด้านการตลาดมาเฉพาะนะคะมันจะมีโอกาสความเสี่ยง โอกาสเราเห็นแล้ว แต่ความเสี่ยงบางทีมันเป็นวิกฤตที่เราคิดไม่ถึงแต่ถ้าวันนี้เราไม่เตรียมตัวรองรับเลยวันนี้เราไม่เตรียมแผนเลยหรือเราไม่เตรียมอาชีพในการที่เราจะแตกลายเพิ่มไปอีกได้เลยช่องทางการจัดจำหน่ายเมื่อวานมีการแลกเปลี่ยนคุยกันนะคะเขารู้แหละว่าอาจจะต้องเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายไปในด้านออนไลน์ในหลายทางที่วันนี้อาจารย์ก็แนะนำไปแต่เขาไม่รู้ว่าวิธีปิดลูกค้าในออนไลน์จะต้องทำยังไงวันนี้อาจารย์แอดอยากจะบอกว่าด้วยประสบการณ์ที่อาจารย์แอดนะคะขายของยอดได้กำไรเป็นล้านล้านบาทต่อเดือนนะคะ จากการที่ทั้งทำโฆษณานะคะรวมถึงเราทำสคริปต์การปิดการขายเองด้วยทุกอย่างเนี่ยเราทำให้เรารู้เลยว่ากลุ่มลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงแต่วันนี้เราจะมาพูดภาษาเดียวแบบว่า เอ่อมาพูดภาษาเดียวว่า ลูกค้าถามมาราคาเท่าไหร่ตอบราคาไปเลยจริงๆลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้าเดินมาหาอาจารย์แอดมาบอกว่า อาจารย์แอดทำไมตั้งราคาแบบนี้อาจารย์แอดบอกว่าคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่วันนี้คุณได้รับอ่ะคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณได้รับแต่คุณไม่รู้เลยว่าสิ่งที่คุณไม่รู้อ่ะและมันเกิดความเสียหายและทำให้คุณเสียรายได้วันละเป็นพันถ้าคุณมีความสามารถหรือคุณขยายต่อไปได้วันละเป็นหมื่นเดือนหนึ่งกี่แสนที่คุณต้องเสียไป เดือนหนึ่งกี่แสนที่คุณต้องเสียไป ดังนั้นวันนี้อาจารย์บอกคุณได้เลยค่ะว่าถ้าวันนี้ใครไม่เอาความรู้มาเพิ่มในเกี่ยวกับวิชาชีพที่เราเรียนนะ อาจารย์จะบอกว่า เราอาจจะต้องเป็นคนที่ ไปพร้อมกับสถานการณ์ <laughs> นะอาจจะต้องเป็นคนที่ไปพร้อมกับสถานการณ์ถ้าวันนี้นะคะเราอยากที่จะอยู่เหนือสถานการณ์วันนี้เราจะต้องมองเอาตัวเองออกมามอง และเอาไอเดียระดมไอเดียหรือระดมความคิด แต่ที่สุดแล้ว นะคะอาจารย์แอดอยากให้คุณนะคะทำด้วยหัวใจที่วันนี้เรารู้แล้วแหละว่าเรารักอาชีพของเราเรารักการให้บริการของเราถ้าวันนี้เรารักที่จะให้บริการของเราเรามองดูนะคะว่าที่อาจารย์แอดให้คุณไอเดียไปเนาะ นะคะ อ่าไอเดียนี้เป็นส่วนหนึ่งเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เซนเซอร์เซนเซอร์ <laughs> นะคะเราจะได้กลุ่มลูกค้าใหม่เราจะได้พันธมิตรใหม่เราจะได้ความสามารถใหม่เราจะมีบริการใหม่เพิ่มขึ้นเราจะมีองค์ความรู้ใหม่เราจะมีสินค้าใหม่ทั้งหมดมันกลายเป็นโอกาสทันทีเลยนะมันกลายเป็นจุดแข็งทันทีเลยนะมันไม่ใช่จุดอ่อนแล้วนะ ดังนั้นวันนี้ สิ่งหนึ่งเลยที่หลายคนนะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะหลายคนเนี่ยคิดว่า เราจะทำยังไงเราจะปรับยังไงคุณปรับสิ่งนี้ก่อนถ้าคุณเอาสิ่งเนี้ยไปทำคุณเอาสิ่งเนี้ยไปปรับและทำให้มันเพิ่มไอเดียเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นวันนี้อาจารย์นะคะอยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะว่าคุณไม่ได้เจอสถานการณ์นี้คนเดียวและอย่างที่บอกค่ะวันนี้เราล้างบางกันใหม่ ประสบการณ์ที่มีถือว่าเราคือมีต้นทุนที่ดีแต่วันนี้เราต้องมีความสามารถใหม่ วันนี้เราต้องมีความรู้ใหม่วันนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ ปรับใหม่ปรับกลยุทธ์ใหม่ทำใหม่นะคะอืม ไปอยู่ในไลฟ์เดิมนานมากนะ <laughs> ค่ะคุณเอะนะคะเอ่ออาจารย์คิดว่าเดี๋ยวถ้าไลฟ์อย่างนี้นะ อาจารย์ต้องมีผู้ช่วยแล้วแหละเนาะเพราะว่าบางทีอาจารย์ก็จะไม่เห็นว่าตัวเองนะคะไลฟ์เอ่อเกิดการติดขัดหรือเปล่าทำให้แต่ละคนเนี่ย อาจจะเกิดความที่ไม่ต่อเนื่องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะดังนั้นวันนี้นะอยากที่จะฝากบอกกับทุกคนนะคะว่าถ้าวันนี้คุณเอง จะต้อง ทำอะไรต่อหลังจากโควิดให้วันนี้เรารีบปรับตัวเราเถอะค่ะนะคะเราจงรีบปรับตัวเราและเอาไอเดียใหม่ๆใส่แทนที่จะเอาข่าวลบๆใส่เพราะมันไม่ช่วยอะไรแล้วแหละนะมันไม่ช่วยอะไรแล้วแหละและสิ่งสำคัญคือวันนี้ค่ะใครปรับตัวเร็วใครรู้เร็วใครทำก่อนใครมีไอเดียก่อนใครมีความสามารถพัฒนาตัวเองได้ก่อน คนนั้นจะเป็นคนที่รุ่งแน่นอนหลังโควิดอาจารย์บอกได้เลยเพราะเขาต้องทำก่อนคนอื่นเขาต้องทำและเขาจะต้องเจอประสบการณ์ก่อนนะคะอ่านะคะดังนั้นวันนี้นะคะก่อนที่จะจากกันไปนะคะอาจารย์แอดก็จะบอกกับทุกคนอย่างนี้นะคะว่า ปัจจัยในความสำเร็จเกี่ยวกับธุรกิจความงาม มันมีองค์ประกอบของมันอยู่ แต่ทุกอย่างมันสามารถปรับได้ไม่มีคำว่าตายตัว แต่องค์ประกอบใหญ่ๆที่วันนี้เราจะต้องรู้เลยคือ knowledge คือความรู้นอกจากเราจะรู้เกี่ยวกับทักษะที่เราจะทำให้กับลูกค้าตอบโจทย์ลูกค้าเราได้เราจำเป็นต้องรู้ทักษะหรือความรู้ใหม่ความรู้รอบความรู้ลึก ดังนั้นวันนี้คนที่มาติดตามเพจของอาจารย์แอดอาจารย์แอดก็อยากที่จะให้กำลังใจในการที่เอาข้อมูลใหม่ๆอัปเดตมาส่งต่อให้กับทุกคนเพื่อปรับให้ทันเอาให้รอดเราไปด้วยกันค่ะเราจะไปด้วยกันอาจารย์แอดยืนอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นบอกกับทุกคนว่าเราจะไปด้วยกันเรารอดเราก็รอดด้วยกันวันนี้ค่ะถ้าวันนี้คุณมีกำลังใจหรือวันนี้คุณมีไอเดียอะไรคุณรีบเอาทำเลยคุณรีบปรับเลยนะคะวันนี้เราอย่าไปนั่งกังวลในสิ่งที่เราเปลี่ยนอะไรไม่ได้เราอย่าเพิ่งนั่งกังวลในสิ่งที่เราแก้ไขอะไรไม่ได้แต่วันนี้เราใช้พลังงานของเราทั้งหมดดีกว่า ทำให้วันนี้เราเดินหน้าไปได้ทำให้วันนี้เรามีความรู้ใหม่ได้ทำให้วันนี้เรารู้แล้วว่ายังไงนะหลังโควิดจบเชื่อไหมคุณว่าหลายคนอั้นมากนะอยากนวดหน้า อยากทำความงามอยากทำผมอยากทำเล็บอยากทำสปาอยากนวดอยากผ่อนคลายเพราะว่าบอกตรงๆเลยว่าบางทีอะค่ะด้วยที่ต่อให้วันนี้จะมี Delivery ไปเพราะปรับตามสถานการณ์ แต่หลายคนนะคะก็อยากที่จะออกนอกบ้านมาสูดบรรยากาศที่เขาผ่อนคลายมาในสถานที่ที่เขามีความสุขหรือว่ามาในสถานที่ที่เขาทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้พักผ่อนดังนั้นวันนี้ค่ะขอให้คุณเป็นคนหนึ่งที่ปรับตัวให้เข้ากับ สถานการณ์และเอาไอเดียใหม่ๆเสริมใหม่ๆเข้าอะไรไปกับในสิ่งที่คุณเคยทำอยู่เดิมความรู้เดิมประสบการณ์เดิมดังนั้นหลังจากนี้อาจารย์แอดก็จะสอนคุณในแบบเข้มข้นกว่าเดิม นะคะเดี๋ยวอาจารย์แอดนะคะจะแคปหน้าอ่าถ้าใครอยากแคปหน้าจอนี้ไว้สามารถแคปหน้าจอได้เดี๋ยวอาจารย์จะไปขยายให้นะและหลังจากนี้ค่ะเราจะมีการเรียนที่ขนาดหน้าเพจยังเข้มข้นขนาดนี้หลายคนถามอาจารย์แอดว่า เในเกี่ยวกับคอร์สนวดหน้าออนไลน์นะคะต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่ามันเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์เลยไม่มีความรู้เลยไม่มีพื้นฐานเลยหรือแม้กระทั่งคนมีพื้นฐานอยู่แล้วแต่ไม่รู้จะเพิ่มเมนูอะไรเพิ่มขึ้น วันนี้สิ่งที่หลายคนบอกความรู้มันไม่แพงหรอกค่ะแต่สิ่งที่คุณไม่รู้นั่นแหละและทำให้คุณเสียหายหรือว่าทำให้คุณไม่สามารถสร้างรายได้ได้ในแต่ละวันอย่างน้อยถ้าวันนี้คุณมีรายได้วันละพันห้า สี่อ่าสามสิบวันคุณได้สี่หมื่นกว่าบาทห้าหมื่นกว่าบาทนั่นแหละคือสิ่งที่คุณเสียไปดังนั้นวันนี้ไม่มีอะไรแพงนะคะความรู้ไม่แพงเท่ากับการไม่รู้เพราะความไม่รู้เนี่ยแหละเราต้องจ่ายค่าความรู้ในเกี่ยวกับการเสียรู้เยอะมากดังนั้นวันนี้อาจารย์แอดนะคะเลยเอาปัจจัยหนึ่งในความสำเร็จ ที่วันนี้อาจารย์สามารถที่จะเอาตัวเองนะคะออกจากตลาดเดิมนะคะคือตลาดที่เกี่ยวกับเอ่อก็ไม่เรียกว่าตลาดเดิมนะมันก็คือตลาดที่เป็นเกี่ยวกับการทำแบรนด์นะคะเราเพิ่มเติมคือเราเอ่อเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับการบริหารในเกี่ยวกับการวางแผนธุรกิจในเกี่ยวกับการทำการตลาดตรงนี้เราชอบมากๆและเราเป็นคนที่ไวตรงนี้อยู่แล้ว แต่เพิ่มเติมคือพออาจารย์มาเป็นผู้สอนเกี่ยวกับการนวดหน้าปุ๊บอาจารย์ขอเวลาแค่ห้าเดือนเท่านั้นนะคะในการที่เป็นทั้งผู้ประกอบการและเป็นทั้งอาจารย์เป็น master เพราะว่าอาจารย์รู้ว่าตอนนี้มันต้องอาศัยปัจจัยความรู้ใหม่ความสามารถใหม่การพัฒนาใหม่มันถึงทำให้คนเติบโตได้ไม่งั้นจะล้าหลัง ถือว่าอาจารย์ปรับตัวเร็วตั้งแต่ปีที่แล้วครึ่งปีที่แล้วนะคะดังนั้นเลยบอกกับพวกเราได้ว่าวันนี้ล้างบางใหม่หมดแล้วเนาะวันนี้ให้คนที่มาดูใหม่ คนใหม่เลยที่แบบไม่มีพื้นฐาน หรือว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการผู้ประกอบการอยู่แล้วไม่เป็นไรค่ะอันนั้นเรามีต้นทุนของเราอยู่แล้วโชคดีมากแต่วันนี้เราล้างบางเสมอกันหมด เสมอกันในเรื่องที่วันนี้เราเจอสถานการณ์แบบเดียวกันแต่วันนี้เราจะทำยังไงให้วันนี้อาชีพของเราเนี่ยมันเดินไปข้างหน้าได้มันเดินต่อไปได้เพราะว่าเรายังศรัทธาในอาชีพนี้และยังมีคนอีกเป็นสิบล้านคนที่รอตกงานแน่นอน แน่นอนเลยนะ สิบล้านคนที่รอตกงานแน่นอนเนี่ย เขาอยากมีทักษะวิชาชีพเพิ่มขึ้นคุณจะเป็นคนนั้นหรือเปล่าที่วันนี้คุณจะสามารถที่จะเอาความรู้ใหม่พัฒนาตัวเองได้ใหม่รีโนเวทตัวเองได้ใหม่ปรับตัวเองได้ใหม่และทำให้เกิดคุณค่าใหม่และตอบโจทย์ตลาดหน้าน้ำของคุณหรือหน้าน้ำใหม่ดังนั้นในวันนี้นะคะ มาในเพจอาจารย์แอดก็รู้แล้วว่าอาจารย์แอดเป็นนัก เป็นอาจารย์สอนนวดหน้านะคะที่ก้าว ไป สู่อาเซียนนะคะเราก็ปั้น อยากที่จะปั้นครูปั้นเทรนเนอร์ปั้น master ขึ้นมาเพื่อจะส่งต่ออาชีพให้กับหลายๆคนนะคะเพราะว่าวันนี้เราต้องเข้าใจว่าถ้าวันนี้เราอยู่กับคนยุคเก่าอ่ะเขาจะไม่ยอมรับนะเขาจะเพิ่งจะแบบขยับตัวมาทำเป็นคอร์สมาเรียนคอร์สออนไลน์โอ้โหอาจารย์ทำไปเป็นครึ่งปีแล้วค่ะอาจารย์ไม่ อาจารย์ทำเป็นครึ่งปีแล้วเลยรู้แล้วว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องมันธรรมดามากมันจะต้องทำแล้วตอนนี้ถ้ามาขยับตอนนี้ถามว่าตอนนี้มันต้องปรับแล้วไงก็ก็ต้องขยับสถานการณ์มันบังคับให้ต้องขยับแต่หลังจากนี้มีใครวางแผนหรือยังดังนั้นนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะในการที่เป็นปัจจัยที่ทำให้คุณนะคะเพิ่มรายได้แบบคาดไม่ถึงถ้าหลังโควิดหรือแม้กระทั่งโควิดนะโอเคนะคะเดี๋ยววันนี้อาจารย์แอ๊ดก็จะลาไปแล้วนะคะหวังว่า ถ้าวันนี้ใครได้มีโอกาสแชร์ไปให้เพื่อนที่ร่วมธุรกิจกับเราเพื่อนที่ทำงานสายอาชีพเดียวกับเราให้เขาได้รู้นะคะเราจะเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนช่วยให้คนในประเทศเรามีงานทำมีอาชีพใหม่ๆมีความรู้ใหม่ๆมีทักษะใหม่ๆเพิ่มเติมนะเพราะวันนี้อย่างน้อยค่ะเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่เป็นภาระของประเทศชาติเดี๋ยวอาจารย์แอดจะไปหน้ากล้องแล้วก็ขยายให้ทุกคนดูเผื่อทุกคนจะเอาแคปหน้าจอแล้วก็ไปปรับใช้กันนะจ๊ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวอาจารย์แอดไปหน้ากล้องนะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะโอเค เห็นชัดไหมคะพวกเรา อ่านะคะ ค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะหวังว่าวันนี้นะคะทุกคนจะได้ความรู้นี้และเอากลับไปใช้นะจ๊ะ โอเคค่ะบ๊ายบายจ้าทุกคนสวัสดีค่ะ